อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บอร์นมัธทีมอันดับ 13 ปะทะเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 19 ณ สนามวิทาลิตี้สเตเดียม เวลา 21 นาฬิกา เลสเตอร์ต่อ 0.25 สภาพทีมล่าสุดของบอร์นมัธของกุนซือรักษาการแกรี่โอนิลเพิ่งจะเปิดรังเจ๊ากับเบรนท์ฟอร์ด 0-0 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นจากเดวิดบรูคกับรอยเคลลี่สองแข้งเดี้ยงที่หมดสิทธิ์ลงช่วยทีม คาดว่าโอนิลเตรียมมาในระบบ 4-4-2 โดยมีโดมินิกโซเลนเก้และคิฟเฟอร์มัวควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้า และใช้ลูอิสคุกกับเจฟเฟอร์สันเลอมาผนึกกำลังกันคุมจังหวะจากแดนกลางตามระเบียบ ส่วนทางด้านเลสเตอร์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์เพิ่งจะปลดล็อกเอาชนะฟอเรสต์ 4-0 ในลีกเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาได้ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามา นอกจากแรนเบอร์ทรานกับริคาโดเปเรราสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งคู่ ขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นอยู่กันครบ คาดว่าร็อดเจอร์จะมาในระบบ 4-1-4-1 โดยมีจิมมี่วาร์ดี้ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าตะข่าย และใช้วิเฟตเอดิดี้รับจ็อบคุมกลางคอยตัดเกมรุกคู่แข่งเหมือนเคย นิยามเดียวสำหรับทีมเยือนเลสเตอร์เกมนี้คงหนีไม่พ้นใจกำลังมา หลังเปิดรังไล่ยำฟอเรสต์ 4-0 หนีบ๊วยได้สำเร็จ และน่าจะช่วยปลุกขวัญกำลังใจได้กลับมาพอสมควร แม้คุณภาพของคู่แข่งทั้งสองรายจะแตกต่างกันอยู่เยอะ แต่ศักยภาพโดยรวมของจิ้งจอกสยามก็ไม่ได้แย่จนถึงขนาดที่จะจมบ๊วย หรือรั้งท้ายตารางเหมือนกัน ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่โมเมนตัมต่างๆ จะเริ่ม comeback สู่จุดที่ควรจะเป็นอีกครั้ง ขณะเดียวกันเจ้าถิ่นบอร์นมัธก็ยังไม่ได้กุนซือใหญ่มารับงาน แถมผลงาน 7 เกมหลังสุดก็คว้าชัยชนะเหนือเจ้าป่าแค่หนเดียวเท่านั้น ซึ่งถือว่าแย่แทบไม่ต่างกันเลย เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งคู่ แนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุด ฟันธงจัดไป เลสเตอร์ติดเทอร์โบลุย เลสเตอร์จะชนะ 2-1 เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกกับบอร์นมัธวันเสาร์นี้ว่า ทีมจะไม่มีวิลเฟรด เอดิดี้และนอมบลิตเมนดี้สองมิดฟิลด์ตัวรับลงสนามในเกมนัดนี้ บีรอดเผยว่าวิลเฟรด เอดิดี้มีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และนอมบลิตเมนดี้มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่ารบกวนทำให้ต้องพลาดเกมบุกเยือนไวทาลิตี้สเตเดียม ทีมกำลังดูดีมากๆ เรายินดีกับชัยชนะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และกำลังเตรียมสำหรับเกมนัดต่อไป ในแง่ของทีมวิลเฟรด เอเดดี้อาจจะไม่ได้อยู่ในทีมกับเราสักพัก เขากลับมาจากเกมทีมชาติด้วยอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เขาฟื้นฟูร่างกายได้ดี แต่เขากลับมามีอาการอีกครั้งในช่วงพักครึ่งแรกกับเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ดังนั้นเขาจะพลาดการลงสนามไปอีก 2-3 สัปดาห์ ด้านเมนดี้ เขามีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ดังนั้นมันจะเป็นปัญหาในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แต่คนอื่นถือว่าโอเคดี มันเป็นแค่การชนกันที่หัวเข่าในช่วงซ้อม หมอและทีมแพทย์รักษาปรึกษากันว่าเป็นไปได้สูงที่เขาจะไม่มีส่วนร่วมในเกมสุดสัปดาห์นี้ แต่ก็หวังว่าเขาจะกลับมาได้หลังจากนั้น ร็อดเจอร์กล่าว ฮาร์เวย์ บาร์นปีกของเลสเตอร์ซิตี้มองชัยชนะเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ 4-0 ในศึกดาร์บี้แมตช์อีสต์มิดแลนด์ว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับตนและสำหรับทีม บาร์นทำประตูสุดสวยได้ในเกมนัดนี้ ซึ่งเป็นประตูออกนำ 2-0 ก่อนที่เกมจะจบลงด้วยชัยชนะที่ท่วมท้นของทีมทำให้หนีบ๊วยได้สำเร็จ สำหรับผมมันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับทีมก็เช่นกัน กว่าชัยชนะนัดแรกจะมาถึงมันนานมากสำหรับเรา แน่นอนมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทีม พวกเราเข้าตาจนสำหรับการคว้าชัยชนะในเกมแรก แต่เราก็ทำมันได้ในเกมนี้ มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับความมั่นใจของทีมในตอนนี้ มันมีสัญญาณในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เรามีจังหวะการเล่นที่ดี ก่อนหน้านี้พวกเรายิงประตูคู่แข่งได้ แต่ความผิดพลาดเล่นงานเรา ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเซตพีซในเกมรับ หรืออะไรก็ตาม แต่การมีพักเบรกทีมชาติ 2 สัปดาห์ เป็นการพักเบรกที่จำเป็นสำหรับพวกเรา พวกเรากลับมาเกมนี้ด้วยฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม บาร์นหวังว่าชัยชนะเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเลสเตอร์ที่จะสร้างความมั่นใจในการสร้างผลงานที่ดีต่อไป สำหรับเราเรามีเกมดีๆรออยู่ ซึ่งถ้าเราสามารถไปถึงระดับที่เราทำได้ในคืนนี้ และยังเล่นด้วยฟอร์มนี้ไปอีก 4 หรือ 5 เกมข้างหน้า เราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีแน่นอน เรายังอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องทำงานหนัก และเก็บผลการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง มันคือการเริ่มต้นจากเรา จากสถานการณ์ในตอนนี้ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น